อย่าลืมตั้งค่าสิ่งนี้ก่อนที่มือถือของเราจะหายนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือระบบ Android อย่าลืมทำการตั้งค่าสิ่งนี้ เผื่อในกรณีที่เราทำมือถือตกหล่นหรือโดนขโมยไป เราจะได้ตามหามือถือของเราได้ ไปที่เมนูการตั้งค่า ไปที่หัวข้อความปลอดภัย จากนั้นเลือกหัวข้ออุปกรณ์ของฉัน แล้วเปิดสวิตช์ใช้บริการหาอุปกรณ์ของฉัน ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆเปิดการตั้งค่าตามนี้นะครับ ให้เปิดการล็อกระยะไกล เปิดการค้นหาอุปกรณ์ที่ออฟไลน์ เลือกใช้เครือข่ายในทุกพื้นที่ และข้อสุดท้ายให้เปิดตำแหน่งของอุปกรณ์ ถ้าเพื่อนๆตั้งค่าตามในคลิปแล้ว ถ้าวันใดวันหนึ่ง เราเผลอทำมือถือหาย หรือโดนขโมยไป เราจะสามารถค้นหาตำแหน่งมือถือของเราได้นะครับ